สวยใช่ไหมคะ แสงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน กระทบกับผิวน้ำ แต่ภายใต้ความสวยงามนี้ นั่นก็คือ ความสูญเสีย ในพื้นที่การเกษตร ที่ได้ลงทุน ปลูกข้าว ปลูกไม้ผล ปลูก พืชสวน ก็ได้เสียหาย ไปทั้งสิ้น เนี่ยค่ะ ถนนเส้นที่บอกว่า จะสามารถ สัญจรข้ามห้วยสำราญ โดยใช้เส้นทางนี้ เพื่อเข้าสู่อำเภอกันทรารม และมุ่งสู่จังหวัดอุบลราชธานี ไปไม่ได้หรอกค่ะ เส้นทาง ถูกขวางกั้นด้วย น้ำที่ยังเอ่อท่วมขังอยู่ บ้านเรือนเกษตรกร ที่ปลูกอยู่กับพื้นที่การเกษตรท้องไร่ท้องนา น้ำจมท่วมมิดหลังคาเลยค่ะ นี่ขนาดว่า น้ำลด ระดับลงแล้วนะคะ ได้บ่อ้ายปลา
ไปใส่
มาแต่ไส
ไปใส่หม้อนั่นแหละ
ได้บ่
ไปใส่
ฮะ
ไปใส่มา
เพื่อไปใส่มาบ่ท่านได้ไปยาม
แมนแมน
เออ พูนไปใส่หอดบ้านง้อพุ่นบ่
บ่นี่นะใส่อยู่วิตกนะ
เออจ้ะ มา เรือคือแลนหันดีแท้ ยังคงสัญจร ไปฝั่งนู้นได้ด้วยเรืออยู่นะคะ ฝั่งนู้น ก็คือนู่นนะคะ ต้องใช้เรืออยู่นะคะ ก็โชคดีที่คนแถวนี้ส่วนใหญ่ ยึดอาชีพการหาปลา ก็จะมีเรือกันแทบทุกหลังคาเรือน ก็ได้ใช้ประโยชน์ ทั้งทำมาหากินในการจับหาปลา แล้วก็ใช้สัญจรในขณะน้ำท่วมค่ะ